สวัสดีค่ะ ชาวสุขนิยม มี2เรื่องนะคะที่ถามเข้ามาหนึ่งก็คือมีคนถามเรื่องว่า ไอตัว <coughs> อุปกรณ์ที่ใช้ปั่นอะแบบไหนดีที่สุดนะคะหรือว่าแบบอยากให้อาจารย์แนะนำว่ามันเป็นมีแบบไหนบ้างอาจารย์ก็ไม่ค่อย มีความรู้ตรงนี้มากนักนะแต่ว่า ก็พอรู้บ้างเล็กน้อยเดี๋ยวก็มาแชร์กันไปนะคะถัดมาก็เป็นเรื่องของขอมาว่าปวดหัวมึนหัวหรือว่ามีพวกไขมันในเลือดสูงเนี่ยอยากจะรู้ว่า จะ ทานสูตรไหนนะคะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาปั่นสูตรแก้ปวดหัวมึนหัวแล้วก็ช่วยลดไขมันในเลือดด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะปวดหัวมึนหัวเวียนหัวนะคะตรงนี้เป็นอาการที่เราอาจจะคิดว่าเราพบเจอกันง่ายและปกติจริงๆอาจารย์อยากบอกว่า มันไม่ค่อยดีนะถ้าเราเป็นบ่อย การปวดหัวมึนหัวเนี่ยแสดงถึงสภาพเลือดที่ขึ้นไปที่สมองเราอะมันไม่ work พอมันไม่ work <laughs> พอมันไม่ work เนื้อสมองเราอะจะมีปัญหาเนื้อสมองมีปัญหาคราวนี้นะอ๋อมันเป็นอะไรที่น่ากลัวเนาะความจำเราเสียไปเสื่อมไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะและการปวดหัวมึนหัวเนี่ยส่งผลกับสุขภาพจิตนะคะแล้วก็การทำงานในระหว่างวันด้วย <coughs> ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูสูตรการปั่นกันดีกว่านะคะว่า มีสูตรไหนที่ว่ามันแก้ปวดหัวและมึนหัวนะคะ โดยปกติแล้วว่าสูตรน้ำผักผลไม้ปั่นอ่ะใครที่ทานก็จะรู้ว่า ค่อนข้างจะโล่งหัวกว่าที่ผ่านมาอ่ะ ตั้งต้นกันเลยค่ะ สับปะรดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้นะคะที่มีเปรี้ยวๆหวานๆรสชาติพวกนี้ค่ะจะแก้พวกการแบบมึนหัวเวียนหัวโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำให้อารมณ์สดชื่นนะคะเพราะว่ารสแห่งเปรี้ยวๆหวานๆนี่เองค่ะมีผลกับสภาพอารมณ์ของเราโดยตรงนะคะ มันจะมีการผลิตฮอร์โมนนะคะในกลุ่มที่แบบ เป็นว้าวอ่ะเป็นว้าวก็คือสดชื่นนะคะขึ้นมาหลายตัวเหมือนกันเมื่อเราได้รับอาหารเปรี้ยวๆหวานๆ <coughs> มี แพทย์เนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆเนี่ย ควรทานเลยถ้าใครมีภาวะเรื่องของมึนซึมและซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสับปะรดก็เป็นหนึ่งในนั้นและที่สำคัญเรารู้กันดีเลยว่า แก้บวมน้ำแล้วมีเอนไซม์โบมิเลนเยอะเนาะ พวกนี้กลุ่มพวกนี้ช่วยการย่อยทำให้การย่อยดีก็ไม่อึดอัดไม่อึดอัดในท้องก็จะไม่มึนหัวตามคัมภีร์โบราณนี้ถ้าเรามีการอึดอัดในท้องหรือการย่อยไม่ดีเนี่ย ก็จะเกิดลมตึงขึ้นไปจับบนศีรษะได้เลยนะฮะโบราณที่เขาจะถือว่าเป็นเรื่องของลมนะเขาจะเรียกกันลมแต่ถ้าอธิบายแบบแผนปัจจุบันก็มองไปในเรื่องของ ฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนหรือสภาพการไหลเวียนโลหิตว่ามันปกติมากน้อยแค่ไหนนะคะ <coughs> สับปะรดนี่ก็คุณสมบัติในการย่อยนะคะโดยยิ่งไปช่วยย่อยกลุ่มพวกโปรตีนดีมาก มีใครเคยแกงอะไรไหมแบบ แกงอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์แบบเหนียวเหนียวอะแล้วเขาก็จะเอาสับปะรดใส่ลงไปเนาะนะคะ สับปะรดนะคะในการปั่นนะคะเพื่อป้องกันว่าเราจะอ้วนกันจนเกินไปนะคะเราก็เอาสับปะรดที่ไม่ค่อยสุกนะจ๊ะ <coughs> ใส่ลงไปตามสูตรของพวกเรานะคะ สังเกตว่าน้ำผักผลไม้ปั่นชาวสุขนิยมนี่ขาดสับปะรดกันไม่ได้เลยทีเดียวนะจ๊ะ อีกอันหนึ่งค่ะแอปเปิลเขียวนะคะแต่ถ้าท่านใดที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศจากแอปเปิลเขียวอันนี้ค่ะคือแตงไทย อ่ะฝากนะคะ ท่านไหนที่จะเตรียมการปั่นเนี่ย แตงไทยนะคะแตงไทยสุกไม่ต้องงอมมากก็ได้นะคะแต่ว่าสุกก็แบบหอมทานได้แล้วล่ะนะเอามาปอกเปลือกควักไส้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นประมาณเนี้ย เห็นไหมคะ เอาใส่ อับไว้อยู่ได้ทีนะคะ5 วัน 7 วันกันเลยทีเดียวทีนี้เวลาเราปั่นเนี่ย เราก็ ใส่ไปแทนแอปเปิลได้นะ วิตายช้อนไม่ได้เอามานี่ค่ะ เพื่ออุ้ย <laughs> ตูมลงไปนะคะอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคแบบไม่ใช้ช้อนนะคะแบบเทเทกะกะลงไปนะคะได้แล้วค่ะแตงไทยใช้แทนแอปเปิลได้นะหรือบางท่านแบบใส่แตงไทยแล้วจะเอาแอปเปิลแบบตึ้มลงไปอีกอันนี้ก็ แล้วแต่เลยนะคะ แตงไทยอ่ะแตงไทยแตงไทยเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีน้ำไม่ใช่น้ำตาลน้ำเยอะน้ำเนี่ยเวลามันเวียนในร่างกายเรามากขึ้นนะพวกกินพวกผลไม้ที่มีน้ำมากๆเนี่ยอันนี้คือมันจะลดการมึนหัวเพราะการมึนหัวอย่างหนึ่งก็คือภาวะเลือดหนืดเลือดข้นนี่แหละนะคะพอเราทานน้ำได้มากขึ้นเนี่ยก็จะลดการมึนหัวเวียนหัวได้นะคะมาอีกรายการหนึ่ง ถัดมาค่ะมาดูซิเราวันนี้เราจะมีผักอะไร ทะแลน เห็นกันไหมเอ่ย อันนี้คือผักติ้ว ผักติ้วหรือผักแต้วที่แบบเรา จะเอาไว้แบบทานกับพวกอาหารพื้นบ้านนะคะพวก ยำ หลน หรือพวกอาหารทางอีสานนะคะเขาจะมีการแกล้มผักติ้วมานะคะ จะมีรสเปรี้ยวแล้วมีติดฝาดนิดๆวิตามินซีท่วมนั่นเองถ้ามีรสเปรี้ยวแล้วติดฝาดนิดๆเนี่ยวิตามินซีท่วมเลยนะคะ มีใบบัวบกด้วยค่ะใบบัวบกนี่นะคะก็เป็นผักที่อยู่ในกลุ่มแก้การอักเสบในร่างกายนะคะหลายครั้งที่การปวดมึนเวียนของเราเนี่ยมาจากการอักเสบนะในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนมีไขมันในเลือดสูงเนี่ยหลอดเลือดอักเสบได้ง่ายนะคะใบบัวบกก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายนี่ใส่เข้าไปเป็นกระยุ่มเลยนะคะอุ้ยตายหล่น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  <coughs> บางท่านไม่ได้มีผักหลายอย่างแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพียงแต่เอามานำเสนอเฉยๆ และอีกตัวหนึ่งค่ะอันเนี้ย เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ โดยตรงนะบางท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องแบบหลอดเลือดนู่นเลือดหลอดเลือดนี่แต่หลอดเลือดที่สำคัญอีกหลอดเลือดหนึ่งที่ควรดูแลนะคะ ก็คือโหระพาและโหระพานี้เองค่ะกลิ่นของเขานะคะบำบัดค่ะบำบัดทางด้านการมึนเวียนค่ะ ใส่ลงไป ซึ่งจริงๆแล้วเวลาท่านปั่นท่านจะใช้โหระพาอย่างเดียวก็ได้นะเพราะว่าเผื่อเราอยากได้กลิ่นของมันเนาะรับรองว่ายิ่งถ้าปั่นในตอนบ่ายนะคะอาจารย์เคยปั่นให้ท่านที่มาแบบมีตติ้งกันที่บริษัทเนี่ย ก็คือเราจะใส่สับปะรดใส่แอปเปิลแล้วก็โหระพาเลยเท่านี้เลยค่ะแล้วก็อาจจะบีบมะนาวลงไปหน่อยนึงนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็ปั่นกับดอกเกลือน้ำผึ้งเติมน้ำนิดนึงอาจารย์ก็โอเคเสิร์ฟเลยก็จะหายมึนหายเวียนดีมากบางทีนั่งเรียนไปนานๆเครียดเนี่ยใช้สูตรนี้ได้นะคะแต่วันนี้เนื่องจากจะให้เห็นความหลากหลายของผักเนาะก็เลยเติมลงไปนะคะ อย่าลืมนะคะโหระพาช่วยลดเรื่องปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจแล้วอยากบอกว่าโหระพาเนี่ยนะ ช่วยให้สิวสุกเร็ว ใครเป็นสิวแล้วแบบสิวสุกช้าๆแบบออกยากอะ่ะโหระพาเลยจ้ะโหระพาเลยอยากบอกโหระพาช่วยให้สิวสุกเร็วนี่จำไว้ใช้งานได้นะคะ <coughs> อ่ะ เรามีสับปะรดแล้วนะคะเรามีแตงไทยแล้วแล้วเราก็มี อะไรนะมีใบบัวบกมีผักติ้ว มีอะไรต่ออะไรนะคะอันนี้ก็ไปตามสูตรแล้วเนาะถัดมาอีกตัวหนึ่งซึ่งช่วยลดไขมันในเลือดนั่นก็คือขิง ขิงอ่อนไม่มีนะจ๊ะจะบอกให้ ก็เลย ขิงแก่สิจ๊ะ นั่นบอกอาจารย์ขิงแก่ยังไงยังไงไม่ยังไงค่ะปอกเปลือกออก ขิงแก่เนี่ยก็จะเผ็ดแบบเผ็ดแลบแซบกันหน่อยเท่านั้นเองก็เราก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะแต่ถ้าใครทานเก่งแล้วก็แบบใส่เข้าไปใส่เข้าไป ขิงนะคะช่วยแก้ไขมันในเลือด ทานบ่อยๆแล้วโล่งหัวหายมึนเวียนไขมันในเลือดลดลงกลุ่มสตรีวัยทองทานแล้ว ลด อาการวัยทองได้ นะคะเพราะว่ามีกลุ่มที่ชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจนนะคะซึ่งเป็นฮอร์โมนเลียนแบบฮอร์โมนในมนุษย์น่ะนะคะที่ร่างกายหญิงวัยทองเขาขาดกันเนี่ยเติมลงไป ถัดมาเนี่ยขิงเนี่ยนะคะช่วยขับลม และช่วยย่อยดังนั้นการอึดอัดในร่างกายนะคะของหญิงวัยทองซึ่งมีผลมาจากการย่อยทำไมถึงมีผลมาจากการย่อยเพราะว่าน้ำย่อยลดลงลดลง 30% ถึง 50% เลยนะน้ำย่อยของคนแบบสูงอายุอะค่ะย่อยอาหารไม่เก่งเท่ากับคนหนุ่มสาวนะคะก็อืดเฟ้อนะคะก็เกิดอาหารเป็นพิษ มึนเวียน ทะแลน ความเปรี้ยววันนี้เราจะใช้มะนาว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  น้องแพรวบอกว่าชอบใส่อะโวคาโดเพิ่มเนื้อละมุนมาก อะโวคาโดอันนี้ก็ใส่ได้เลยนะคะน้องแพรว ก็แบบจะแลไฮโซยิ่งนักนะคะ แลไฮโซ มะนาวเรื่องของการให้ความเปรี้ยวเนาะ อาจารย์เคยมีแนะนำเรื่องของเสาวรสนะคะเราก็จะเติมได้บ้างนะเติมบ้างไม่เติมบ้างอันนี้แล้วแต่นะคะบางคนก็ชอบเสาวรสปั่นเติมลงไป แต่ก็ เว้นสลับบ้างเสาวรสเนี่ยนะคะตัวเม็ดของเขาเนี่ย ภายในอ่ะ จะมีเหมือนสารไซยาไนด์ซึ่งเป็นพิษเนาะแทรกอยู่เวลาเราปั่นเนี่ยในข้างในเม็ดเนี่ยมันจะแตกออกนิดนึงเพราะฉะนั้นไม่แตกออกนิดนึงก็แตกออกเยอะเนี่ยมันก็จะมีติดพิษตรงนั้นได้นะบางท่านก็กังวลตรงนั้นนะคะจริงๆแล้วร่างกายเราขับได้นะขับได้แล้วมันก็ไม่ได้แบบพิษรุนแรงมากเหมือนกับไซยาไนด์ที่อยู่ในเมล็ดของแอปเปิลนะคะถามว่าเราพอจะกินเข้าไปได้ไหมมันกินได้มันไม่ได้ซีเรียสอะไรใหญ่โตขนาดนั้นนะคะแต่ ถ้าใครซีเรียสนะคะอาจารย์แนะนำว่า พอเราปั่นเสร็จแล้วอะค่ะ แล้วเท ผลไม้ที่ปั่นใส่แก้วแล้วอะแล้วค่อยตักเสาวรสอะไปกวนใส่เพื่อไม่ให้เม็ดเสาวรสแตกก็ได้นะคะ นี่คือเป็นทางที่หนึ่งเนาะก็คือไม่เอาตีปั่นลงไปนะคะเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูหรือสองค่ะ ใช้น้ำมะนาวแทนในกลุ่มสารให้ความเปรี้ยวอีกตัวหนึ่งที่ให้ความเปรี้ยวได้ดีก็คือใบชะมวงอ่ะอันเนี้ยคือถ้ามีใบชะมวงใส่เข้าไปนะคะ5ใบ10ใบจบได้เปรี้ยวแล้วนะคะ2มะนาวค่ะ3เสาวรสนะแต่เสาวรสบางท่านบอกอุ๊ยไปตีแตกเดี๋ยวมีไซยาไนด์ในเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปอ่านบทความมานะกลัวมากเลยนะคะอาจารย์ก็บอกมิใช่ปัญหาค่ะคุณถ้าคุณกลัวคุณก็ตักเนื้อเสาวรสนะสัก2ช้อนโต๊ะนะคะในถ้วยแบบนี้แล้วก็ใส่เติมไปภายหลังที่ปั่นเสร็จเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะลองทำแบบนั้นให้ดู แต่ว่าเดี๋ยว เนื่องจาก ไหนๆก็หยิบมะนาวมาแล้วขอหน่อย เดี๋ยวอาจารย์จะเติมมะนาวลงไปนิดนึงแล้วกันเนาะไหนๆก็หยิบเขาออกมาแล้ว เพื่อเขาจะได้ไม่งอนว่าหยิบมาแล้วแล้วไม่ใช้งานนะคะ นี่ บีบมะนาวลงไป คนโบราณเลยเห็นไหมคะ โบราณแบบผสมแบบช่วยนิดน้อย <laughs> นะคะ บีบมะนาวลงไปกับมีดก็บีบเข้าไปได้นะคะอันนี้ก็คือทำเข้าไปได้นะคะอ่ะ อย่าได้แคร์อย่าได้แคร์นะคะชาวสุขนิยมนะคะเรียบง่ายได้ผลเร็ว <laughs> อ่ะมา บึ้ม ดอกเกลือจ้ะที่รัก อ่ะ เกลือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แก้มึนเวียนศีรษะค่ะเพราะว่าดอกเกลือต้องย้ำไปที่ดอกเกลือเลยนะมีแมกนีเซียมสูงแมกนีเซียมเนี่ย ถ้าร่างกายขาดนะจะทำให้มึนหัวเวียนหัวค่ะ จริงๆคน ไทยเราอะมีแบบอะไรช่วยแก้การมึนเวียนแบบที่แบบจริงๆมันตรงกับตำรับยามากเลยเนาะอ่ะคุณนึกถึงมะนาวน้ำผึ้งอะถูกไหมคะ มะนาวก็เปรี้ยวน้ำผึ้งก็หวานแล้วก็มีเกลือลงไปเกลือมีแมกนีเซียมดังนั้นคนทานแบบน้ำมะนาวน้ำผึ้งเนี้ยเขาก็แก้เวียนหัวมึนหัวได้ถูกไหมคะ ถัดมาคนที่ มีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดสูงมันเป็นไขมันตัวที่ไม่ดีใช่ไหมคะวิธีแก้ไขมันตัวที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องไปกินไขมันดีช่วยเช่นแบบกินปลาอะไรแบบเนี้ยแต่มีอีกทางหนึ่งค่ะบางท่านบอกอุ้ยหาปลากินไม่ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะหาโอเมก้า3แล้วแหละจริงๆอะโอเมก้า3มันช่วยให้แบบมันเป็นไขมันตัวที่ดีแล้วมันไปไล่ตัวที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าไขมันตัวที่ไม่ดีเนี่ยมันจะแข็งและทำให้หลอดเลือดเราว่าแข็งแล้วก็ทำให้หลอดเลือดเราพอแข็งเสร็จมันก็ความดันมันก็สูงสูงเสร็จมันก็มึนหัวเวียนหัวแล้วก็เสี่ยงต่อหลอดเลือดแตกด้วยเนาะ แต่นี่คืองาม้อนค่ะงาม้อนดิบนะคะงาม้อนที่ทานดิบได้นะแล้วก็น้ำมัน ในงาม้อน แบบดิบๆเนี่ยดีด้วยนะคะมีโอเมก้า3เยอะเลยนะคะการใส่ลงไปในครั้งนี้นี่เทียบเท่ากับได้โอเมก้า3จากเนื้อปลานะคะโดยที่เราไม่ต้องทานอาหารคาวนะ นี่จัดซูมเข้าไป แล้วโอเมก้า3เนี่ยนอกจากจะทำให้เลือด หลอดเลือดเนี่ย แบบนุ่มหยุ่นแล้วเพราะมันไปกำจัดแบบไขมันเสียออกไปเนาะ มันยังทำให้เวลาเราทานบ่อยๆอะค่ะเซลล์ผิวของเราอะจะดูอ่อนกว่าวัยดูอ่อนอายุนะคะ <coughs> มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใส่อันนี้เข้าไป น้ำค่ะ เติมประมาณสัก1แก้วอะค่ะ1แก้ว1แก้วก็ประมาณ100ถึง200ซีซีแล้วแต่แก้วใหญ่แก้วเล็กแล้วก็มันขึ้นอยู่กับปริมาณผักด้วยเห็นไหมคะอาจารย์ไม่ได้เติมเยอะนะ เติมขึ้นมาจะไม่ถึงครึ่งนึงของผัก เอ้ยไม่ครึ่งนึงครึ่งนึงของผลไม้แต่ตัวผักมันจะเทียบไม่ค่อยได้เพราะบางทีผักมันฟู นะคะ วันนี้อาจารย์จะไม่ใส่เสาวรส ลงไปในการปั่นนะแต่เดี๋ยวจะไปใส่ตอนท้ายหลังจากสำเร็จแล้วนะคะ อ่ะ <coughs> มาดูกันเลยนะคะมาดูการปั่นกันเลยทีเดียว ลุ้นกันไป เสียงดังนิดนึงนะจ๊ะที่รัก อันนี้ เขาจะมีแบบความแรงใช่ไหมคะอันนี้เมื่อกี้เบอร์หนึ่งคือเหมือนพอให้แบบเห็นไหมคะแบบพอใบแบบเป็นเศษเศษแตกๆอ่ะเหมือนทำให้แตกเบาๆก่อน เสร็จแล้วอาจารย์เลื่อนปุ่มมาที่สมูทตี้นะคะคือเครื่องปั่นตัวเนี้ยเขาจะมีแบบสมูทตี้มีแบบทำลายน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราเลือกสมูทตี้เพราะว่าวันนี้เราจะให้แบบนุ่มนัวลิ้น อันนี้เห็นไหมคะเป็นแบบนัวละนะคะทีนี้พอเราปั่นเสร็จแล้วเนาะปั่นแบบละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะทีนี้เราจะมาลองอีกสูตรหนึ่งก็คือไม่ให้เมล็ดเสาวรสเนี่ยแตกเนาะโอ้บางท่านแบบกังวลนะเดี๋ยวเสาวรสนี่จะแบบ ในเมล็ดได้ข่าวมีไซยาไนด์นะจ๊ะ <laughs> อาจจะกังวลใช่ไหมคะอาจจะกังวล นะคะ อาจารย์ก็เปิดจุกบนเขาขึ้นมาเนาะ เห็นไหมคะในกล้องปรับหน้ากล้องให้เห็นเนาะ อาจารย์ก็จะตัก เสาวรส นะคะ1ช้อน จริงๆแล้ว ประมาณนี้จะต้องใส่2ช้อนแต่เมื่อกี้อาจารย์ใส่มะนาวลงไปแล้วไง ถ้าแบบเติมอันนี้เข้าไปอีกนะ โอ้โห เดี๋ยวจะ เปรี้ยวเกินนะคะอันนี้คือแบบทำสาธิตให้ดูนะจ๊ะ ว่ายังไงยังไง คือเราจะเทน้ำปั่นเนี่ยใส่ แก้วเลยก็ได้แล้วก็เอาเสาวรสเติมไปแล้วค่อยคนแล้วก็เสิร์ฟ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเทใส่แก้วเนี่ยแล้วคนแล้วเสิร์ฟก็ได้หรือจะเลือกวิธีนี้แบบที่อาจารย์ทำนะคะก็คือเรายังไม่เอาออกมา เนี่ยค่ะใส่ไปแล้ว แล้วย้ายมาปุ่มหนึ่ง นี่แบบเหมือนให้เขาช่วยปั่นอะบืดเดียวบืดเดียวมันจะไม่แตกค่ะมันจะยังไม่แตกแบบมันจะแค่พอคนแทนเรา อย่าเผลอเยอะแล้วกันนะคะบางท่านแบบกังวลก็เอามากวนใส่ข้างนอก นี่จ้ะ เวบนะจ๊ะ ยะ ได้ดังนี้เลยได้ดังนี้เลย หอมหอมหอมขอชิม อร่อยยิ่งนัก ค่ะอันนี้เห็นไหมคะแก้วใหญ่แก้วใหญ่แก้วใหญ่โอ้โหแก้วใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยค่ะถ้าอาจารย์ทานก็แบบจะทานเยอะประมาณนี้นะคะแบบทานกันเกือบๆจะอิ่มเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เว้นพักท้องสัก10 นาทีนะคะแล้วก็ไปต่อด้วยพวก ขนมปังมันต้มกล้วยต้มหรือว่าท่านจะทานอาหารเช้าเป็นข้าวเป็นอะไรต่อนั่นก็แล้วแต่นะคะ <coughs> อันนี้ก็เลยพามาดูนะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยว แถมท้ายนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้เป็นเครื่องปั่นที่มีใบมีดอยู่ด้านล่าง ชนิดเนี้ย แต่มันมีเครื่องปั่นอีกแบบนึงค่ะชนิด เวลาอันนี้อาจารย์เคยใช้อยู่หลายท่านที่ดูไลฟ์สดอาจารย์ก็จะเคยเห็นแหละ นะคะก็จะเป็นปั่นแบบที่ ใบมีดเนี่ย พอเราใส่ผักอย่างนี้ใช่ไหมอันเนี้ยใส่ผักแบบเนี้ยแต่พอจะปั่นเนาะ เนี่ย พอปิดเสร็จปุ๊บพอจะปั่นปุ๊บต้องเอาเนี่ยแล้วก็ไปวางกับแท่นแล้วปั่น ผักผลไม้ก็จะกดลงมาที่ใบมีดเยอะนะค่อนข้างเยอะแล้วก็หัวเนี่ยก็จะปั่นข้างล่าง แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย นะคะแบบตัวสีขาวเนี่ยนะคะ ก็คือ ไอ้ที่ใส่อยู่ข้างบนเลยนะคะจะเติมอะไรก็เปิดใส่ได้เปิดใส่ได้แต่อันเนี้ยมันคว่ำอยู่งี้ใช่ไหมคะแล้วก็ ถ้าเวลาแบบอุ๊ยตายลืมใส่อะไรนะ ต้องเอามาแล้วก็ต้องเปิดนะคะอาจจะค่อนข้างยุ่งยากกว่าแต่เท่าที่เคยใช้มานะ ปั่นที่แบบเอาหัวคว่ำลงแบบนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไร ปั่นได้ละเอียดเนียนนัว มาก แต่แบบนี้โอกาสที่จะปั่นละเอียดยากกว่า จึงต้องเลือกแบบที่มีหัวที่บอกว่าสมูทตี้ติดมาจึงเอามานะคะ แต่ถ้าไอหัวคว่ำลงแบบนี้สังเกตว่าโถใหญ่สุดจะประมาณนี้เองค่ะแล้วมันจะเป็นทรงเหมือนกระบอกเล็กๆอ่ะก็จะใช้เป็นเหมือนเป็นทรงแบบนี้เหมือนเป็นแก้วคว่ำอ่ะพอ ปั่นเสร็จก็แบบเอ้ยทานเลยอะไรเงี้ยแบบเปิดออกมาสมมติว่าอันนี้เป็นแก้วอย่างเงี้ย เขาก็ดื่มทานกันเลยนะคะอันนี้ถือเป็นกระบอกใหญ่สุดและของการคว่ำนะคะแต่ถ้าจะให้บรรจุปริมาณของที่อยู่ข้างในได้มากกว่านี้เนี่ยผู้ขายเขาก็บอกอาจารย์เลยว่ามันต้องเป็นทรงตั้งขึ้นแบบนี้เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วเนื่องจากมีพื้นที่ของอากาศค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นก็แบบ บางทีตีไปเนี่ยจะเกิดอากาศเข้าไปปนกับ ตัวของปั่นเราได้มากขึ้นนะคะอันนี้ถือว่าปิดแต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรมากหรอกค่ะก็ประมาณครอบๆกันกระเด็นเท่านั้นเองนะคะ ก็อันนี้ก็ ฝากไว้ในการเลือกส่วนบางท่านถามว่ามันจะต้องแบบกี่วัตต์กี่วัตต์กี่วัตต์อะไรเงี้ยค่ะ เท่าที่เคยเจอนะคะก็คือ อยู่ที่500 700วัตต์บางอันถึงก็เกือบ1,000วัตต์อะไรเงี้ยซึ่ง อาจารย์ว่าสักแบบ500ถึง700อ่ะก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะเล็กๆน้อยๆตามภาษาเราเพราะเราไม่ได้ปั่นอะไรแบบอลังการเนาะแต่บางท่านไปซื้อมาแบบอุ้ยถึง1,000วัตต์อะไรเงี้ยซึ่งแบบ มันก็จะแบบเครื่องมันก็จะแรงนะคะซึ่งอันนั้นก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่เพียงแต่ว่าให้เช็คกับผู้ขายอะค่ะว่าอันเนี้ยเราสามารถปั่นยาวไปถึงแบบเป็นคล้ายๆสมูทตี้ได้ไหม ถ้าเขาบอกว่าได้ อันนั้นน่ะก็ถือว่าเอามาได้นะพอดีมีคนมาถามไว้ใน inbox นะคะว่าโอ้ยอยากให้อาจารย์แนะนำแบบเครื่องปั่นจังเลยอาจารย์ก็จะแนะนำได้ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับผักอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะคุยได้เยอะนิดนึงนะคะทีนี้มาแถมท้ายนะคะก่อนที่จะจากกันนะคะอาจารย์รวม <coughs> เนื้อหามาได้อย่างหนึ่งนะคะ ที่ มีประโยชน์มากๆเลยก็คือ10ข้อทำอย่างไรไม่ปวดหัวไม่มึนหัวง่ายนะคะ1ค่ะข้อ1ลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงนะคะถ้าใครดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วมีอาการปวดหัวมึนหัวลองลดดูค่ะบางทีนั่นคือสาเหตุ2ให้เพิ่มปริมาณแมกนีเซียมเอาเพิ่มยังไงคะปริมาณแมกนีเซียมเมื่อกี้บอกแล้วว่าในดอกเกลือของเรามีแมกนีเซียมอยู่นะคะก็สามารถที่จะทานได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องอัดเข้าไปเยอะนะจ๊ะ <laughs> แมกนีเซียมมีความเกี่ยวข้องกับอาการไมเกรนค่ะถ้าใครทานแมกนีเซียมน้อยไมเกรนมาแน่นอนเลยค่ะ ดังนั้นใครที่มีอาการไมเกรนปวดหัวมึนหัวง่ายนะคะให้ทาน ฟักทองปลาโยเกิร์ต ถั่วหรือว่าอะโวคาโดพวกนี้จะเพิ่มแมกนีเซียมหรือแม้กระทั่งเกลือก็ให้เป็นดอกเกลือค่ะก็มีแมกนีเซียมเยอะกว่าเกลือปกตินะคะถัดมาค่ะมึนหัวเวียนหัวมาจากกลุ่มเนื้อสัตว์แปรรูปค่ะเช่นพวกชีสพวกเบคอนอะไรอย่างเงี้ยให้ลดลงนะคะเพราะว่าในนั้นจะมีไทรามีนเนาะเป็นกรดอะมิโนที่ทำให้เกิด ให้เกิดปัญหาในอาหารที่มีอายุมากเช่นชีสและเนื้อสัตว์แปรรูปไปทำให้ปวดหัวได้นะคะ ข้อ4เนี่ยบอกทานปลาให้มากขึ้นจริงคือต้องการน้ำมันโอเมก้า3ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์แนะนำว่างามอนสิจ้างามอนสิจ้าได้ผลไม่ต่างกันนะคะถัดมาข้อ5ค่ะบอกให้ทานผักที่มีน้ำเยอะเป็นไงคะ สับปะรดเราก็น้ำเยอะใช่ไหมเมื่อกี้ แตงไทยเราก็น้ำเยอะเพราะฉะนั้นทานน้ำผักที่มีน้ำเยอะเนี่ยมันก็จะช่วยลดการเสี่ยงการเกิดโรคได้หรือพวกผักที่เราจะมาใส่กับการปั่นเนี่ยอย่างเช่นผักกาดหอมเนี่ยน้ำเยอะ กินแล้วลดการปวดหัวได้จริงๆค่ะ แล้ว ข้อ 6 ค่ะ ก็กินน้ำไปเลยสิคะ น้ำเปล่าเนี่ยกินให้เยอะๆ ก็จะลดการปวดหัวนะคะ ข้อ 7 ค่ะ ทานขิงนะคะ โอ้เมื่อกี้มีขิงเนาะ ลดการปวดหัวนะคะ ขิงมีความสามารถในการปิดกั้นนะคะ อาจารย์อ่านผิดขออภัยนะคะ พอสตาแกนดิน พอสตาแกนดิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เชื่อมโยงกับอาการอักเสบนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการบวมของสมองนะคะ นอกจากนี้ขิงยังมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้นะคะ ซึ่งมันเป็นของที่เกิดขึ้นในช่วงไมเกรนได้ ดังนั้นน้ำขิงจึงแก้ไมเกรนนะคะ อันนี้ใส่ขิงไปสูตรนี้ก็แก้ไมเกรนด้วยนะ 8 อย่าอดอาหารค่ะ จากงานวิจัยของโคลัมเบียบอกว่าการอดอาหารทำให้น้ำตาลในเลือดลดลง ก็จะทำให้ร่างกายปลดปล่อยฮอร์โมนที่ชดเชยระดับกลูโคสที่ลดลงด้วย สิ่งนี้ก็ส่งผลให้ความดันโลหิตเพิ่มนะคะ หลอดเลือดแดงก็หดตัว ดังนั้นปวดหัวก็เลยตามมานะจ๊ะ ข้อ 9 ค่ะ ลดโซเดียมสูงสูง เช่นของหมักดองของเค็มๆนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเราเสียน้ำได้ถ้ากินเค็มมากเกินไปนะ ขนมถุงกรุบกรอบในเลี่ยงไป และข้อ 10 ค่ะ ปิดท้ายนะคะ คุมปริมาณคาเฟอีนค่ะ อย่าให้เยอะนะคะ เอาแค่100ถึง100เอาแค่100ถึง200มิลลิกรัมต่อวันก็พอ ถ้าเทียบก็คือกาแฟประมาณ 1-2 แก้วค่ะ กาแฟเนี่ย จะได้ปริมาณคาเฟอีนต่อแก้วประมาณ100มิลลิกรัมนะคะ บางคนซัดเข้าไปสัก4แก้วต่อวันนี่ก็400มิลลิกรัมก็ปวดหัวแล้วนะคะ แต่บางคนชงข้นมากเนาะ แก้วหนึ่งก็ซัดเข้าไป200มิลลิกรัม ซัดเข้าไป2แก้วก็ปวดหัวได้ทันทีนะ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะ ปิดท้ายเสาวรส มีวิตามินซีไม่น่าเชื่อเนอะเสาวรสมีวิตามินซีมากกว่ามะนาวนะ แล้วก็พบว่ามี สารที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา มีสรรพคุณแก้อาการนอนไม่หลับนะคะ และก็ลดไขมันในเลือดนะคะ ฝากไว้ แล้วก็ผักก็คือโหระพาเนาะ ช่วยทำให้คลายปวดหัวนะคะ แล้วก็อันนั้นไปช่วยเรื่องหลอดเลือดหัวใจ โอ้วันนี้สาระมากมายแน่นๆกันเลยทีเดียวนะคะ พูดนานเดี๋ยวน้ำผักปั่นจะเสื่อม <laughs> จะเสื่อมประสิทธิภาพ อาจารย์ขออนุญาตพักไปทานก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้หลังปั่นเสร็จควรทานภายใน 10 นาทีนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยทานอาหารเช้าอื่นๆต่อไป และอย่าลืมไข่ลวกนะคะ สัก 2 ฟองนะคะ ถ้าใครอยากจะแบบ อิ่มได้นานให้ถึงเที่ยงแล้วยังไม่ค่อยหิว เพื่อที่มื้อเที่ยงจะได้ไม่หิวมากอ่ะ ก็ 3 ฟองเลยนะจ๊ะ โอเค นะคะ วันนี้อาจารย์ธนภรไปก่อนนะคะ สวัสดี แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะคะ มีคุณหนุ่ยเข้ามานะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้า คิดถึงนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ